เอาละฮะเดี๋ยวผมมาพาไปดูเรื่องท่องเที่ยวกันบ้างละฮะที่จังหวัดพิษณุโลกในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะฮะบรรยากาศการท่องเที่ยวคนคึกคักเลยทีเดียวฮะมีผู้คนเที่ยวที่ภูหินร่องกล้าแน่นขนาดเลยทีเดียวชมเส้นทางธรรมชาติและผาชูธงซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีในการเปิดฤดูกาลช่วงหน้าหนาวนี้ครับ ในช่วงหยุดยาว สาม วันนี้นะฮะบรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากหมดฝนพ้นภาวะวิกฤตน้ำท่วมไปแล้ว พาไปดูที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกซึ่งทีมงานได้ส่งภาพลงมาให้ดูนะครับว่าบรรยากาศหนาแน่นด้วยนักท่องเที่ยว มาพักอาศัยกางเต็นท์ชมบรรยากาศหนาวแรกตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เป็นไฮไลท์ครับการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั้น แน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวเช่นกันซึ่งเป็นการชมธรรมชาติและศึกษาประวัติศาสตร์ในยุคการต่อสู้อุดมการณ์ทางความคิดช่วงที่มีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมาปักหลักใช้ภูหินร่องกล้าเป็นฐานมั่นคงในการต่อสู้กับรัฐบาลเองครับนั่นคือสมัยก่อน
ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะก็ยังไม่ถึงกับหนาวเต็มที่นะคะแต่ว่าสภาพอากาศข้างบนก็เย็นสบายมากค่ะในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาค่ะนักท่องเที่ยวที่เดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็ได้มีไกด์นำเที่ยวเป็นชาวภูเขาเมาม้งนำชมเส้นทางโดยเฉพาะไฮไลท์ของจุดนี้คือผาชูธงจุดที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเคยชูธงบนหน้าผาในช่วงยุคต่อสู้กับทหารไทยแต่ปัจจุบันนี้นะคะธงชาติไทยปลิวไสวเด่นสง่าบนผาชูธงค่ะและตลอดเส้นทางการท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติก็ได้สัมผัสกับดอกไม้ป่านานาชนิดกำลังเบ่งบานชูช่อบนลานหินตลอดเส้นทางเลยค่ะ